ธันวาหกห้ามีซีสต์เจอที่หัวตับอ่อนโตเกือบห้าเซนหมอให้ยาระงับยังไงก็ไม่หายปวดปวดมากเลยจุกโอ้โหปวดจริงๆ รุ่งเช้าก็มีหมอศัลยกรรมมาถามเลยว่าจะผ่าไหมโดยใช้เวลาสิบสองชั่วโมงสลบโอ้แม่ว่าแม่ไม่เอาตายก็ตายไปเอาแม่ก็เลยมาหันมาเอายา Doctorpat กินสมุนไพรดีกว่า สวัสดีค่ะชื่อไพรวัลย์ ตีระวัฒนประภาจ้ะ อายุหกสิบเจ็ดปีตอนเป็นสาวก็ไม่ค่อยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลก็ป่วยธรรมดาเป็นหวัดเป็นอะไรธรรมดาทีนี้มันมาปวดท้องเมื่อเดือนเดือนธันวาธันวาหกห้ากินกับข้าวผัดขิงกับพริก เสร็จแล้วรู้สึกว่าปวดปวดมากเลยหมอให้ยาระงับยังไงก็ไม่หายปวดปวดเยอะเลยจ้ะปวดเยอะปวดอยู่สองสองวันก็เลยจับ เอ็ม อาร์ ไอ เออเจ็บพอเขา เอ็ม อาร์ ไอ เสร็จเขาก็เห็นว่า มีซีสต์ เกือบห้าเซนโตเกือบห้าเซนเจอที่หัวตับอ่อนเขาแนะนำให้แม่ผ่าแม่ก็ไม่ผ่า จากธันวามาเมษามันก็ห้าเดือน ระยะเวลาห้าเดือนติดตามดูอาการอีกทีหนึ่ง เอ็ม อาร์ ไอ ให้แม่เองได้ทำแต่ละครั้งใช้จ่ายสูงมากเลยนะสามหมื่นเนาะ เอ็ม อาร์ ไอ เขาบอกว่าก้อนซีสต์ตัวนั้นโตขึ้นเขาว่ามันโตขึ้นนะควรจะผ่านะเขาว่าเดี๋ยวเป็นเนื้อร้ายอะไรอย่างงี้ แม่ก็กลัวมากแม่ก็ว่าวิธีการผ่าตับอ่อนนี่มันต้องอยู่ลึกต้องต้องผ่านลำไส้ไปก่อนต้องเอาลำไส้ออกมาก่อนว่างั้นและถึงจะได้เห็นตัวนั้นถึงจะได้ตัดออกได้โดยใช้เวลาสิบสองชั่วโมงสลบโอ้แม่ว่าแม่ไม่เอาตายก็ตายไปเอาแม่ก็เลยมาหันมา เอายา Doctorpat กินสมุนไพรดีกว่าเพราะแม่รู้จักกับเคอร่านี่มาตั้งแต่โควิดเนาะ แม่รู้จักเคอร่ามาอยู่ใน YouTube แม่ดูมันก็แม่ก็เลยเข้าโฆษณาไปอย่างนั้นอย่างนี้ว่าดีโควิดแม่ก็เลยสั่งมากิน ปวดหัวปวดเจ็บคออะไรเงี้ยไม่เคยกินยาพวก อะไรเลยนะกินเคอร่าอย่างเดียวทีนี้ก็มาดู YouTube มันมีขึ้นมาอีกว่า Doctorpat คนเป็นมะเร็งที่อยู่ชาวเขาอะไรต่างๆต่างประเทศอะไรมาอะไรเงี้ยแม่ก็เลยสนใจก็แม่ก็สั่งมาวันที่สิบพฤษภาแม่ก็เริ่มกินพฤษภาหกหกเนาะ แม่เริ่มกินมาจากพฤษภามาจนถึงพฤศจิกามันระยะเวลาเจ็ดเดือนแม่กินยาเสร็จแล้วก็ไป ไปติดตามอาการตัวเองอีกทีหนึ่งหมอก็เลยขอ เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีหนึ่ง พอ เอ็ม อาร์ ไอ หมอก็เลยบอกว่า ไม่โตขึ้นแต่ไม่ยุบลงอยู่เหมือนเดิม ว่าอย่างนั้นแม่ก็เอารายละเอียดต่างๆมาถ่ายส่งไปให้หมอดูที่ด็อกเตอร์ดู ทีนี้บอกเขาบอกอาการก็เลยหมอก็เลยว่า เพิ่มตัวยามาให้แม่กินว่าให้ให้ก้อนเนื้อนี่มันยุบ ก็แม่ก็กินมาก็ไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นดีใจเนาะลูกก็ดีใจป๋าก็ดีใจเนาะว่าไม่เป็นไรน่าจะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายานี้คงจะไประงับ ใช่ไหมถ้าถ้าแม่ตอนนั้นที่แม่ไม่กินระยะเวลาห้าเดือนเท่านั้นเองมันโตขึ้นอันนี้แม่แม่ห่างไปตั้งเจ็ดเดือนกินยาแม่ก็ไปมันไม่โต ทีนี้ไปตรวจสุขภาพอีกเมื่อเมษาพอ เอ็ม อาร์ ไอ หมอก็เลยบอกว่ามันไม่โตมันไม่พัฒนาเลือดอะไรก็ปกติทุกอย่างปกติค่าตับค่าไตปกติก็ไม่มีอาการปวดท้องอะไรทั้งสิ้นหมอบอกว่า ว่าป้าจะผ่าไหมไม่ผ่าเด็ดขาดเพราะว่าเชื่อมั่นของเขามากของด็อกเตอร์ จ้ะเพราะว่าแม่กินมันดีช่วงแรกจะกินห้าตัวพอตอนหลังจะมาเพิ่มตัวนี้ลิซซี่อีกตัวหนึ่งก็ทุกวันนี้กินหกตัวก็กินตามที่หมอตามที่หมอบอกมาแล้วก็ตามหนังสือที่เขาบอกในกล่อง กินตามนี้ตลอดจะมีก่อนนอนไอตัวกล่องสีเขียวนะก็แม่ก็กินก่อนนอนกับ เค เอส กิน เค เอส มันเป็นดีท็อกนะจ๊ะมันคือมันล้างท้องออกมาเลยล้าง ล้างพวกลำไส้พวกพิษต่างๆอะไรเนี่ยมันจะล้างออกมาหมดขับถ่ายก็ดีมากเลยมันก็เบาตัวดีดีสรุปแล้วดีทุกอย่างเลยการกินก็กินได้พอตัวเองดีพอได้ยินข่าวพี่สาวเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองใจไม่ดีเนาะน้ำเหลือง ไอ้ตุ่มตำหน้าขึ้นเยอะเลยจ้ะเขาบอกว่าต้องไปฉายแสงสามสิบห้าครั้งโอ้สามสิบห้าครั้งจะอยู่บ่อายุขนาดนี้แล้วเนาะก็เลยว่าเอาอย่างนี้เอาลองเอายานี้ไปกินไหมจัดการสั่งซื้อไปให้เลยซื้อให้แกประมาณน่าจะสี่ชุด พอแกกินชุดแรกก็อาการก็ดีขึ้นเลยจะแห้งเลยแผลแห้งตอนนี้แข็งแรงเมื่อวานไปตรวจสุขภาพแล้วตรวจเลือดตรวจตับไตไส้พุงปกติทุกอย่างก็เลยอยากให้คนอื่นมาทดลองใช้ดูเนาะของดอกเตอร์ภัทรเพราะว่าดีมากเป็นทางเลือกอยากอยากแนะนำให้คนเขาได้ใช้ได้รู้เยอะๆเนาะก็จะได้มีชีวิต ยาวๆ
ตับอ่อนเป็นอวัยวะของร่างกายของเราที่มีความสำคัญในหลาย ๆ ด้านนะครับ เขาผลิตเอนไซม์ทั้งไลเปสที่ย่อยไขมัน ทริปซินนะครับที่ย่อยโปรตีนนะครับเพราะกลุ่มโปรตีเอสแล้วก็ผลิตอะไมเลสที่ย่อยแป้งทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายได้ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขายังผลิตฮอร์โมนที่สำคัญ อย่างเช่นฮอร์โมนอินซูลิน อินซูลินนี้เป็นฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายเซลล์ของร่างกายเราทุกอวัยวะเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมน้ำตาลกลูโคสเข้าไปในเซลล์แล้วกลายเป็นแหล่งพลังงานที่ทำให้เกิดกระบวนการสร้างพลังงานและเมตาบอลิซึมของร่างกาย แล้วก็ฮอร์โมนสำคัญอีกชนิดหนึ่งที่ออกมาจากตับอ่อนก็คือกลูคากอน ก็มีหน้าที่ในการสลายไกลโคเจนนะครับ พวกน้ำตาลที่เราสะสมไว้ในร่างกาย ถ้าเกิดว่าเวลาที่ระดับน้ำตาลในเลือดเราต่ำเกินไป มันก็จะหลั่งฮอร์โมนตัวนี้เพื่อที่จะสลายไกลโคเจนที่เราสะสมไว้ออกมาให้ไปกลายเป็นน้ำตาลกลูโคสนั่นเองนะครับ ทำให้เราสามารถที่จะมีระดับน้ำตาลที่ค่อนข้างคงที่ไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็คือหน้าที่ของตับอ่อนที่สำคัญ ทีนี้กรณีของคุณไพวัลย์เป็นซีสต์ในตับอ่อน ซีสต์ในตับอ่อนของคุณไพวัลย์เนี่ยเป็นซีสต์ที่ชื่อว่า multiloculated cystic lesion ซีสต์ชนิดนี้นะครับ มันจะเป็นซีสต์ที่ เอ่อเหมือนกับว่าคล้ายๆกับเป็นลูกโป่งนะครับ หลายๆลูกเนี่ยมาซ้อนกันข้างในจะเป็นถุงน้ำซึ่งจริงๆแล้วไอ้ถุงน้ำพวกนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้หรือไม่เป็นมะเร็งก็ได้ ซึ่งในเคสของคุณไพวัลย์เนี่ย คุณหมอก็มีการติดตามอาการนะครับ ก็คือว่าเราตรวจพบครั้งแรกเนี่ยประมาณเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยประมาณเดือนเมษายน เราก็มาทำการ เอ็ม อาร์ ไอ อีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าก้อนซีสต์มันขยายขนาดขึ้นและโตเร็วด้วย คือมันมีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะกลายเป็นมะเร็ง มะเร็งในตับอ่อนอัตราการรอดชีวิต ห้า ปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ่อ กรณีของคุณไพวัลย์เนี่ย หลังจากที่แพทย์พบว่ามันโตเร็วแล้วก็มีการผิดปกติรวมถึงมีอาการทางร่างกายด้วยก็คือจุกเสียดแน่นปวดท้อง ซึ่งเป็นอาการของ การอักเสบของตับอ่อน ทีนี้แพทย์ก็เลย เอ่อตัดสินวินิจฉัยว่าควรจะต้องให้มีการผ่าตัด ถ้าเกิดว่ามีการผ่าตัดตับอ่อน ค่อนข้างมีภาวะแทรกซ้อน จากงานวิจัยเนี่ยพบว่าคนที่ผ่าตัดตับอ่อนนะครับ ระหว่างที่ผ่าตัดเนี่ยก็คืออยู่ในห้องผ่าตัดเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียชีวิต หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็ปฏิเสธการผ่าตัด มาเริ่มทานสมุนไพรของทางคลินิกของเรานะครับ ในเคสของคุณไพวัลย์เนี่ยเราใช้สมุนไพร หก ตัวตามทฤษฎีของเรานะครับ ที่ใช้ในการรักษาโรคร้ายต่างๆ รวมถึงมะเร็งนะครับ ก็ที่เรียกว่าทฤษฎีเวชศาสตร์สมุฏฐานนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่การดีท็อกซ์สารพิษนะครับ ปรับสมดุลไมโครไบโอม แล้วก็ใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์ลดการอักเสบ แล้วก็ปรับสมดุลการแสดงออกของยีน ซึ่งเป็นนกลไกที่ได้เอ่อเราได้ทำการวิจัยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบในการยับยั้งมะเร็งหลายๆชนิด ซึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือในเรื่องของความปลอดภัย ปรากฏว่าหลังจากที่ทานสมุนไพรไปได้ประมาณสัก เจ็ด เดือน เอ่อ ไป เอ็ม อาร์ ไอ อีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าก้อนที่มันเคยโตเร็วนะครับ มันหยุด มันหยุดการเจริญเติบโต อย่างในรูปนะครับ เราจะเห็นได้ว่า เซลล์มะเร็งเนี่ยที่ ได้รับยาตำรับสมุนไพรเข้าไปนะครับ อันนี้เราทดสอบกับตำรับสมุนไพรที่ชื่อว่าเคอร่านะครับ เป็นหนึ่งในยาที่เราใช้ ในการรักษาคุณไพวัลย์นะครับ ก็ปรากฏว่า ตำรับสมุนไพรเคอร่าเนี่ยเมื่อใส่เข้าไปในจานทดสอบที่เป็นเซลล์มะเร็ง ปรากฏว่าเซลล์มะเร็งนั้นมันหดเล็กลง แล้วก็ไม่มีการเจริญเติบโต ไม่มีการขยายตัว อันนี้ก็เป็นบริบทหนึ่งของการใช้สมุนไพรว่าสมุนไพรเนี่ยสามารถที่จะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง แล้วก็ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยโตช้าลงคล้าย กับเซลล์ปกติ ทำให้มีพฤติกรรมคล้ายๆกับเซลล์ปกติเหมือนกับนิ้วมือของเรานะครับ นิ้วมือของเราเนี่ยเราไม่เคยโตขึ้นเลยนะครับ ถ้ามันโตขึ้นแสดงว่าผิดปกติเป็นเนื้องอกแล้วนะครับ แต่นี่มันไม่เคยโตขึ้นหลังจากที่เราอายุเกินกว่า ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไม่โตขึ้นเนี่ยก็คือ เราก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกับเขาได้นะครับ เหมือนกับคล้ายๆกับว่าเป็นอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งในร่างกาย และในเคสของเอ่อคุณไพรวัลย์เนี่ยก็ยังมีข้อดีว่าหลังจากที่ใช้สมุนไพรเนี่ยปรากฏว่านอกจากก้อนไม่โตแล้วเนี่ยค่าการทำงานของตับและไตก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากหลังจากการใช้สมุนไพรนะครับ ค่าไตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปด นะครับ ซึ่งถือว่าดีมากนะครับสำหรับคนอายุ หกสิบเจ็ด ปีเนี่ย แล้วนอกจากนั้นที่น่าสนใจก็คือ ค่าระดับน้ำตาลในเลือดนะครับอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย แล้วก็ค่า เอช บี เอ วัน ซี นะครับน้ำตาลสะสมอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า ซึ่งตรงนี้ที่ผมบอกว่าน่าสนใจเพราะว่า คนที่มีการอักเสบของตับอ่อนเนี่ยการหลั่งของฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยอาจจะผิดปกติแล้วทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้นะครับแต่ในเคสนี้ระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็น้ำตาลสะสมเนี่ยปกติถือว่าเป็นข้อดีของการใช้สมุนไพรและสุดท้ายเนี่ยก็คือคนไข้เนี่ยก็คือสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติอาการต่างๆนะครับเขากลับมาเป็นปกติอย่างเช่นเรื่องของอาหารไม่ย่อยก็กลับมาย่อยและดูดซึมได้เป็นปกตินะครับอาจจะอาการปวดจุกแน่นท้องที่เกิดจากการอักเสบของตับอ่อนนะครับก็ ก็ไม่มีก็หายไปเลยเนื่องจากว่าสมุนไพรเนี่ยเขามีฤทธิ์ต้านการอักเสบที่ดีมากสุดท้ายเนี่ยส่งผลให้เซลล์เนื้องอกที่ผิดปกติหรือซีสต์หรือเซลล์มะเร็งก็ตามเนี่ยมันหยุดนิ่งกับที่แล้วก็ไม่รุกรานแล้วก็ไม่เจริญเติบโตก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการรักษา